เฮ็ดอีกได้วันนี้เลยตอนค่ำก็สิไปหาเฮ็ดอีกแล้วกำลังออกแต่เฮือนฝนก็ตกแน่นอนหนึ่งปีนี้เฮ็ดออกหลายเหมือนกันดอกไปตอนค่ำก็ได้ตอนเช้าก็ได้อะไรยาวไปยาวไปกำลังย่างไก่ฮะ
ไปหาเห็ดหาเห็ด
ออกไปทางหน้านี่แหละบ่ได้ไปแล้วนี่ก็เฮือนนี่กำลังฮอดเถียงเนาะใกล้สิฮอดป่าเฮ็ดแล้วแหละป่าเฮ็ดแคมบ้านนี่แหละบ่ได้อยู่ไกลดอกเฮ็ดกันเลยเข้าไปไปอ้าวมาแล้วเห็นแล้วเฮ็ดนี่นี่ซื้อได้เลยได้เห็นนี่อ๋อว่าแต่ลงไปแล้วเห็นรถเฮ็ดนะอ๋อหั่นเห็ดปวกพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆนู่นนี่อ๋อนี่มาเบิ่งตัวนี้นี่นี่นี่ตัวนี้ก็ป้าดอกใหญ่ๆนี่เอาตัวนี้ก่อนนี่นี่นี่อ๋อสับเอาสับเอา
ครับตีนตีน
โอ้
เออเหยียบเลยเหยียบ
โอ้ในในตีนก็เหยียบอีกแล้วนี่สับเอาสับเอาหลายเลยพี่น้องฮะพุ่นซุ่มนั่นก็ได้
ที่ขอทางไหน
จุ่มนี่ก็หลายเห็นนี่อ๋อเห็นนี่ดอกข้างหลังนี่ก็มีแต่งามๆพุ่นจุ่มนั่นนี่เห็ดสมบัติหลายเทศปีนี้อ๋อสับเอาสับสับสับไปสับแน่ในตีนนะจะได้เหยียบฮะจะสับเลิกเลย
ที่ของงามของงาม เราเป็นเหยียบเลย
มีแต่ดอกงามๆเอาเสียมาซับทั้งพี่นี่ซับงัดขึ้นแล้วซับทั้งนี้งัดขึ้นงัดขึ้นแล้วทำแล้วตอนเช้าก็เห็นตอนแรกก็เห็นเห็ดนี่โอ้
นะฉันเนี่ย
สักเนี่ยก็ซับมาสันใดก็ได้เลย
ขาหักมา
อืมหักเอาหักเอา
เคยออก
มันก็เคยทีมันเอาไกลที่จากเถียงในเถียงนี่เราเห็ดกันดิโอ้บุมีใครไปหาวะใกล้ๆเถียงกันดิ
เขาหาแต่บันไกล
เห็ดความมันหลายพี่น้องโลนึงสามพันกีบปีนี้นี่นี่นี่ตีนนี่ตัวนั้นก็เอา ให้มาตัวพี่ก่อน นี่โอ้จุ่มนี่งามแต่จุ่มนี่ก็มีแต่ดอกงามๆอ๋อนี่ เป็นจุ่มครับเถอะ เมื่อเช้าในบริทีนะนี่ได้เห็น อย่าซับไกลไหลซับไกลๆนี่คอมันหักเกิน ถ้าไกลดินมันหักมันเลย อืม มีแต่ดอกงามๆเห็ดกันกำลังดีเลย นี่สิ
ตัวบ้านเนี่ยก็มีเนาะพี่น้อง
อันนั้นดอกนั่นก็งามๆกำลังฝุ่นอยู่
ข้างไม่เนาะ
อ๋อขึ้นมันออกหลายในฝุ่นนี่ก็ไม่ได้ตัวงาม
จากบ้านนะครับพี่น้องฮุบฮุบโห
กำลังอยากบานแล้วตอนค่ำละ
ตอนเช้าพอดีเลย เห็ดปวกดอกน้อย
มันอยู่ถี่มันก็ดอกน้อยแล้วมันคือกันกับ อย่างนั้นนะ
ไปเอาตัวหนังนะครับ
จุ่มนี่มีแต่งามๆมีแต่ดอกจุ่มๆ พี่น้อง
โอ้หักจ้ะ
ซับลึกๆนะ ซับให้มันขาดลงนะมันหักแล้วก็ซับบ่ขาด โอ้แสดงว่าปีนี้หลายหลายดีเห็ดนี่
ตัวนี้ฮะกระพ่นนะพี่น้อง
หากระพ่นนี่ โอ้เห็ดมันหลายหลายดีเลย
เห็ดหลายปีนี้พี่น้อง
นี่แม่นให้กระดอกคนพ่นนี่
สองดอก
อันนี้ก็พ่นนี่ดอกกระพีโอ้จุ่มตัวนี้แหกหลายนี่ นี่อ๋อนี่ มันจะเฮ็ดได้เนี่ย มันจะจุ่มงามๆแค่นี้ อ๋อพี่น้องหลายเลยพี่น้องนะ เฮ็ดสังพิลึกแต่เฮ็ดดีนี่ หมูเดียวได้เป็น กระตาเลยนะเฮ็ดนี่มันรับหลายเลยนะ ตัวนี้นี่นี่เป็นไงนะ นี่ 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 เดี๋ยวซับลึกเลย ซับธรรมดาเอานะ เขียวเอาเขียวพี่น้องโอ้ มันคำเลย ก็บ่ได้ไกลดอกเกิดเถียงกับเพื่อนกันเลย
มหอจนลอยแมตร
พี่น้องหลายนี่มีแต่จุ่มๆจุ่มนี่แต่ มันจะดอกงามๆเห็ดปีนี้หลายอันนี้เฮียนละ นี่มีแต่เห็ดนี่ มันเป็นแป้นนะในเฮือนก็อยู่ไกลๆนี่ หากบ่มีไผเอา ดอกใหญ่ๆครับ ดอกใหญ่ๆ นี่ดอกงามให้จากบานเลยพูเลย สักกันได้เลยสักกันได้ที่ดึงสัก
ไม่พอพักสัก
สักกัน กำลังดอกกำลังงามกำลังดี
ไม่ทราบไม่เห็น ค่อยก็ใกล้เลยเนี่ย
เห็ดมันเคยออกไง
เคยนะครับ
มันบ่ได้ออกมาหลายปีแล้ว ปีนี้มันเห็ดหลายมันจึงออก
มื้อเช้านี่ก็ ใกล้มากกับบ่ที่เห็นเลย
มาแต่วานกาผมได้เห็นข่าวแรงความเศร้าก็ไกลไปอยู่บ่เห็นมันบ่ทันได้บานมันกำลัง อยู่จุ่มๆอยู่ หลายนี่แต่มันอยู่ทีนี่มันดอกน้อยดอกมันจะบ่งาม มันอยู่ทีกันดิ
อยู่จี้กัน มันบ้านแล้วเนาะพี่น้อง
ไอ้ปวกนี่ นี่มันจะบานอะไรก็ซับแบบนั้นนี่นี่จุ่มนี่ก็หลายนี่ มีตัวสวยได้มาเอาสองคนสามคนแล้ววันนี้เลย
แข็งค่ะ
อย่าซับกันหลายซับธรรมดา
แต่ธรรมดาแล้วแต่มันยัง
นี่ นี่ตัวจุ่มนี่มันยังบ่ทันได้พ้นไปไหนนี่
มันสร้างนี่พอดีงาม
แต่บ่เห็น
พ่ออย่างกลาง
บ่มีใครเบิ่งของบ่ได้ออกไปนะไม่ใช่นี่
ถ้ามานะพี่จะเห็นบ่
ที่พ่อเห็นไหมกันเนี่ย เห็นเนาะ
อ๋อตัวนี้งามอีหลีว่ะ
ที่หลุมทั้งมีแต่แบบนี้
เอาหน่อย กำลังกำลังจุ่มกันนะ
ตัวนี้พอดีงามผู้โห
ขึ้นมาก่อน
อืมฝนก็ตก
ฝนบ่ตก ฝนตกลิ้นเอาเห็ดกันเลย
ฝนตกห้ามพี่น้องเฮ็ดกะ
พี่น้องเอ้ยเฮ็ดปะงามงาม ซุ่มหมูก็เบิ่งเฮ็ดไข่เลยแต่เบิดแล้วเนาะพี่น้อง
ไม่ได้ได้เกลือเต็มขู่อ่ะอืม
คือสิเบิดแล้ว
แต่ยัง
นั่ง
ตัวบ้านเนาะพี่น้อง
ตัวจุ่มอยู่ข้างล่าง ก็ไม่ได้ไกลดอกอยู่นี่ก็เฮือนกันหัน อยู่ในเฮือนหมด ฮะ
ในเดินเฮือนนี่แหละ
ตีนบ้านเลยนะ
เห็ดดอกฟินบานเนาะอู้ดอกนี้ขึ้นมางามไปเลยเมื่อที่ออกมาเนี่ยค่ะก็เป็นดอกกัน
โอ้ได้ ได้แล้วก็พากันอย่างเมื่อฝนตกลิ้นหน่อยหน่อยหนึ่งโอ้
ก็แสดงใกล้มือซิเดอร์ทุกคนเลยเร็วอ่ะ มันติดตาม ที่ไหนแม่อะไรนี่ได้หาหกดอกผู้ถามเอา
นี่เนาะ นี่
เออ
นี่ได้อยู่ที่
เอออยู่นี่แม่เอาอยู่ค่ะถ้าถามเอาจากวันไหนเขาเอาก็อยู่มานี่แล้ว หนาว
ไปไปซ้ำนี่ก็ได้ซ้ำสิกินเลยเห็ดบ่ได้อันนั้นดอก
ย่านล่ะ
แก้วได้